สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้ เป็นคลิป แนวทาง หลักปฏิบัติในการล้างคาบูนะครับ อย่างถูกต้องนะครับ อันดับแรกให้เราขันถ้วยคาบูออกนะครับ แต่ว่าให้ทุกท่านล้างคราบสิ่งสกปรกออกนะครับ ตรงนี้ผมแค่แนะแนวทางนะครับ นี่ครับ อันแรกให้เราขันน็อตถ้วยคาบูออกก่อนนะครับ นี้ผมแค่มาแชร์ ประสบการณ์นะครับ หลักปฏิบัตินะครับ คิดว่าน่าจะถูกต้องที่สุดนะครับ อันดับแรกให้ถอดถ้วยคาบูออกนะครับ ตรงนี้เป็นคาบูสปาร์กนะครับ สปาร์กเวฟก็ทำงานคล้ายๆกันนะครับคาบู ต่อไป ให้เราถอดชุด ลูกลอยนะครับ จะมีเข็มลูกลอยด้วยนะครับ จะมีสลักยึดนะครับ นี่ครับสลักยึดถอดสลักยึดออกมานะครับ นี่ครับ ต่อไป นี่เป็นถ้วยลูกลอยนะครับ นี่เป็นลูกลอยแล้วจะมีเข็ม ลูกลอยเพื่อ เปิดปิดน้ำมันนะครับ ตรงนี้นะครับ เข็มลูกลอยเพื่อเปิดปิดน้ำมัน เบนซินนะครับ ต่อไปให้เราทำการ จะมีนมหนูนะครับ ช่างบางท่านจะไม่ค่อยถอดนะครับ ทำไมตรงนี้เราต้องถอดนะครับ เพราะว่ารถที่เราใช้งานเป็นระยะเวลายาวนาน ข้างในมันจะมีเศษฝุ่นนะครับ เศษตมเยอะมากนะครับ บางคันนะครับ บางคันไม่ไม่ถอดก็มันก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพในการ ทำงานของเครื่องยนต์ของคาบูเราไม่เต็มที่นะครับ นี่เราต้องถอดนะครับ มันก็ไม่ยากนะครับ มีนมหนูนะครับ นมหนูน้ำมันนะครับ ต่อไปข้างในมันจะมี จะมีเสื้อนมหนูนะครับ เสื้อเข็มเร่งนะครับข้างในครับ ตัวนี้ครับ ให้เรา ใช้ ไขควงได้ครับ นี่ครับให้เราใช้ไขควงนะครับ นี่ครับมันจะมีบูทนะครับ เสื้อเสื้อเข็มเร่งครับให้เรา ให้เรากระแทกออกมานะครับ นี่ครับ ออกมาแล้วครับ นี่ครับเยอะมากครับ เห็นไหมครับ นี้มันจะมีเศษฝุ่นนะครับ ครับ ตัวนี้เป็นเสื้อเข็มเร่งนะครับ นมหนูน้ำมันมันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ครับ เราถอดมาด้วยนะครับถอดมาเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ครับ ต่อไปจะเป็นนมหนูอากาศนะครับนมหนู เดินเบานะครับ ให้เราถอดด้วยครับตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เราถอดมาด้วยครับ ต่อไปก็จะเป็น ทุกวันนี้คาบูเวฟ รุ่นล่าสุดสปาร์คล่าสุดมันจะมี ตัวนี้สงสัยจะเป็นชุด ชุดลิ้นบำบัดหรือเปล่าครับปล่อยอากาศเข้าไปห้องเผาไหม้หรือเปล่าครับ นี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับตัวนี้ให้เราถอดด้วยนะครับ จะมีน็อตสองตัวนะครับ การล้างคาบูเราต้องถอดหมดทุกอย่างนะครับหมดถอดหมดทุกตัวนะครับ นี่ครับ เราใช้นิ้วโป้ประคองไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีสปริงนะครับด้านในนะครับ ใช้นิ้วโป้ประคองไว้ด้วย มีน็อตสองตัว เราพยายามจำด้วยนะครับถอดชุดไหนออกมานะครับ นี่ครับจะมีสปริงนะครับ นี่ครับ ชุดบำบัดไอเสียหรือเปล่าไม่รู้นะครับเราต้องถอดด้วยนะครับ รุ่นแรกๆจะไม่มีนะครับแต่ว่ารุ่นหลังๆจะมีนะครับให้เราถอดออกมาด้วยนะครับ ให้เราทำการล้างทำความสะอาดนะครับ ต่อไปจะมีนี่ครับ สกรูปรับอากาศนะครับทีนี้ให้เราถอดด้วยนะครับ ช่างบางคนบอกว่าจะไม่ไม่ต้องไม่ต้องแตะนะครับ เพราะว่า ตามโรงงานเขาปรับมาถูกต้องแล้วเขาบอกว่าอย่างนั้นที่จริงมันมีหลักการจูนจูนอากาศนะครับ เราจูนใหม่ได้นะครับ ท่านว่าบอกว่าไม่ต้องถอดจริงเราต้องถอดนะครับ เป็นสกรู ไขควงแบนนะครับ ทำไมไม่ออก นี่ครับ ออกมาแล้วข้างในจะมีสปริงนะครับ นี่ครับ สกรูปรับอากาศนะครับ เราถอดด้วยนะครับ ระวังข้างในจะมีแหวนมันจะมีแหวนนะครับ บางรุ่นส่วนมากมันจะมีแหวนมันจะมีแหวน รองสปริงนะครับ มีซิลด้วยนะครับเราต้องระวังด้วยนะครับ ตรงนี้แสดงว่ามันหายแล้วครับไม่เจอเลยครับ นี่ครับ หลักแนวทางนะครับในการล้างคาบูนะครับ ตรงนี้ผมก็จะไม่ได้ล้างให้ ทุกท่านได้ชมนะครับ นี่ผมบอกแนวทางในการ ถอดประกอบล้างนะครับ การประกอบ นี่ครับ นี่เราประกอบเข้าไปนะครับนี่บูทตัวนี้เราล้างแล้วเราก็ประกอบเข้าไปนะครับ มีแค่นี้นะครับมีอะไรมากมายนะครับ ประกอบ เสื้อ เข็มเร่งประกอบเข้าไป ต่อไปก็จะเป็นนมหนูใหญ่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ประกอบนมหนูใหญ่เข้าไปครับนี่ใช้เราเราใช้ไขควงต่อเข้าไปนะครับ ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นนมนมหนูใหญ่ ตรงนี้นมหนูอากาศ ให้เราใช้ลวดนะครับ ใช้ลวดแหย่นะครับ ใช้ลวดแหย่แล้วก็ปั่นแล้วก็ล้างทำความสะอาดครับนี่ก็ประกอบเข้าไป จะมีแค่นี้นะครับ ทีนี้ก็ตัวบำบัดนะครับ มีแค่นี้นะครับ ประกอบเข้าไปนะครับมีสปริงนะครับ นี่ครับ ต่อไปการจูนอากาศนะครับ เทคนิคการจูนอากาศนะครับ ตามทฤษฎีนะครับ ให้เราขันเข้าให้สุดนะครับ การจูนอากาศ ขันเข้าให้สุด นะครับ นี้ให้เราสตาร์ทเครื่องนะครับ ให้เราคลายออกมาสักครึ่งรอบก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่คลายรถมันจะดับนะครับ แต่ถ้าเราใช้มือดึงคันเร่งไว้มันก็จะไม่ดับนะครับ แต่ว่าให้เราคลายออกมาสักครึ่งรอบนะครับ นี่ครับ คลายมาครึ่งรอบนะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ ทีนี้ให้เราพยุงคันเร่งไว้นะครับ ว่า อีกจุดหนึ่งครับ ให้เราปรับเดินเบาขึ้นก็ได้นะครับ ให้เครื่องมันเร่งไว้นะครับ ทีนี้ต่อไปให้เราค่อยๆคลายนะครับ ค่อยๆคลายสกรูอากาศออกออกไปเรื่อยนะครับ รอบเครื่องยนต์ของเรามันก็จะเร่งขึ้นไปเร่งไปเรื่อยๆนะครับ เราค่อยคลายคลายค่อยๆคลายออกนะครับ รอบเครื่องยนต์ของเราก็จะเร่งขึ้นไปเรื่อยๆ ทีนี้ เราคลายสกรูปรับอากาศ ให้ รอบเครื่องยนต์ ทำงานสูงสุดนะครับจนจนได้รอบสูงสุดนะครับค่อยๆคลายออกนะครับ มันก็จะประมาณอยู่ รอบครึ่งสองรอบนี่แหละครับเอาค่อยๆคลายออกนะครับ รอบเครื่องยนต์มันก็จะเร่งขึ้นไปเรื่อยนะครับ ทีนี้ ให้เราสังเกตด้วยครับ เมื่อเราคลายออกไปแล้ว รอบเครื่องยนต์ของเราคงที่นะครับ ถ้ามันคงที่แสดงว่าไม่ได้แล้วครับ เราก็จะก็หยุดการ คลายสกรูปรับอากาศออกนะครับ ให้เราหยุดนะครับถ้าเราคลายออกไป เครื่องยนต์ของเราไม่เร่งเลย แสดงว่าคงที่นะครับ ถ้าอยู่ประมาณนี้เออมันเร่งเร่งได้ที่แล้ว ถ้าเราคลายไปมันก็ไม่เร่ง แสดงว่า มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ คลายจนได้รอบสูงสุดนะครับ ต่อไปเราก็มาทำการปรับเข็มเร่งนะครับ รอบเดินอันนี้คือรอบเดินเบาของเรานะครับ มันจะเป็นเข็มเร่งครับตัวนี้ นี้ตั้งตามความพึงพอใจของ ทุกท่านเลยครับตัวนี้ครับ ชอบเร่งชอบเบาก็ปรับเอาครับตัวนี้ แต่ว่าสกรูปรับอากาศนี่ เราจะปรับตามมาตรฐานมันนะครับ เราปรับมั่วไม่ได้นะครับ บางคนปิดไว้นะครับนี่มันเสียงเหมือน เดินเดินหอบ ที่จริงไม่ใช่นะครับ ผิดนะครับ ตรงนี้ต้องปรับให้อย่างให้ถูกต้องนะครับ สกรูปรับอากาศนะครับ นะครับ หมุนเข้า หมุนเข้าให้สุดนะครับ แล้วก็คลายออกมาสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อว่าเข้าครึ่งรอบก็ได้ครับ คลายออกมาสักสักครึ่งรอบ เพื่อว่าให้พยุง รอบเครื่องยนต์ของเราไว้ครับ เพื่อว่าไม่ให้ดับนะครับ แล้วก็คลายค่อยๆคลายออกนะครับ จนได้รอบสูงสุด นะครับ มันก็จะอยู่ที่ประมาณรอบครึ่งนะครับ คลายออกจนได้รอบสูงสุด ถ้าเราคลายไม่ออกแล้วเราก็หยุดนะครับ นี่คือการจูนอากาศนะครับ ตามหลักการนะครับ การประกอบเราก็ประกอบตามขั้นตอนที่เราถอดถอดออกมานะครับ เทคนิคหลักการล้างคาบูนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ